กดอันไหนก็กดไปสิ กดอะไรก็ได้อันแบบใหม่อ่ะ เออ
หนึ่งสองสาม
ได้ลูก ได้ได้หมด อ่ะเตรียมกดสิ เออ ถ่ายรูป เตรียม จะได้ที่เท่าไหร่วันเนี้ย ทำถึงนี้ก็ได้นะที่รักแบบนี้เลยนะจำไว้เลยนะ ไม่จับไม่พอจับไปเลย ไอโอ ไหนชะอ่าน นอนแล้วของนอนน่าน่าว่าแต่เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วเธอต้องจับไปดิ แล้วลุย อ่านมันต้องโค้งสุดๆเลยอ่านจับดิแล้วอ้าย นะอ้ายชนนะนะเห็นไหมตายบ่อยไม่เชื่อเห็นไหม เธอ ให้ให้ลูกจับตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวลูกตกเนี่ยจับตรงนี้เออ อ่าลุย ลุยไปดิอ้าอ้าอ้าของอ่าลุยนะสนุกไหมล่ะไอ้นี่นอน นะของอีกนี่ของนะ เอาของอีกนะไอ้อย่าของมากเดี๋ยวจะช็อตนะอ่ะอย่าดิ โอ้ยได้ทีเท่าไหร่วะเนี่ย นอนเฮ้ยฉันเอ้ย ให้มันชนะไอ้นั่นดิโอ้ยโอ้ยลุยลุยโอ้ยไอ้ไอ้อัน เฮ้ยสนุกปะล่ะ ลุยดิ เออเก่งเว้ยเริ่มเก่งแล้วเว้ย เอ้ยนอนนอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของของอ่าน ไปดิอ่าน